คอนเฟิร์มแล้ว ผ้าขาวแตงโมที่ถูกส่งมาเป็นของปลอม คาดของจริงโดนเผาทิ้ง หากจำกันได้เมื่อเดือนก่อนประมาณวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ สว ในฐานะคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า บังแจ็คติดต่อมาหา เพราะต้องการจะส่งผ้าสีขาวของแตงโมมาให้ ซึ่งหมอพรทิพย์ก็เลยบอกให้ส่งมาในนามของกรรมาธิการซึ่งผ้าดังกล่าวถูกส่งมา สี่ สัปดาห์กว่าแล้ว โดยเราวางระบบเพื่อไม่ให้มองว่าเราเข้าไปก้าวก่าย และเพื่อรักษาวัตถุห่วงโซ่พยาน จึงยังไม่เปิดกล่องที่บังแจ็คส่งมา และแจ้งกับตำรวจและอัยการทันที ซึ่งไม่มีการตอบรับใดๆกลับมา และเมื่อถามต่อว่าผ้าขาวที่ส่งมาจะช่วยไขคดี หรือทำให้ข้อเท็จจริงปรากฏหรือไม่ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็กล่าวว่า ถ้าเป็นผ้าที่เป็นของจริง และเจอคราบเลือด แปลว่าเป็นเลือดที่เกิดขึ้นตอนผ้าแห้ง ตรงนี้สำคัญมาก ซึ่งหากเป็นคราบเลือดและมี ดี เอ็น เอ ของแตงโม แสดงว่าเป็นของจริง แต่หากเป็นของปลอมจะไม่มีคราบเลือดของแตงโม ซึ่งตอนนั้นเองก็มีหลายกระแสทั้งลุ้นให้เป็นของจริง และบอกว่ายังไงก็เป็นของปลอมแน่ๆ เพราะมันเป็นไปได้ยากที่จะถูกส่งข้ามประเทศไปอยู่ในมือของบังแจ็ค และล่าสุดค่ะ ก็มีความชัดเจนแล้วว่าสิ่งสิ่งนี้ไม่ใช่ของจริง โดยพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็ได้บอกไว้ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าคดีแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม หลังมีคนออกมาพูดถึงผ้าขาว ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เข้ามาตอบว่าผ้าที่เจอน่าจะเป็นของผู้ที่ไม่หวังดีทำขึ้นมาเพื่อดิสเครดิต ของจริงน่าจะสูญหายหรือโดนเผาทิ้งครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ